มาที่เรื่องหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวของหลานทรพีฮะปรากฏว่าเมาแล้วคลั่งหาเรื่องทะเลาะกับยายแล้วก็จับหัวยายเนี่ยโขกพื้น
ค่ะ โอ้
โอ้ยายหัวแตกเลือดอาบเลยทีเดียวฮะแถมแช่งให้ยายเนี่ยว่ามึงไปตายซะ
ค่ะ อ้าว
นี่คือหลานพูดกับยายนะ
ค่ะ
ชาวบ้านนี่เอือมละอาเลยทีเดียวครับบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวไปให้เข็ดหลาบเลยทีเดียวครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับช่วยการปฐมพยาบาลนางฉิมอายุ 89 ครับอยู่ในสภาพแบบนอนสลบไปเลยนะครับแล้วก็มีแผลที่หัวแล้วก็ลำตัวครับรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยครับ หลังยายนะฮะถูกนายชาตรีหลานชายแท้ๆครับ จับหัวโขกพื้นนะยายหัวแตกไปเลยครับนี่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่อยู่ในตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับก่อนที่ตัวหลานชายเนี่ยจะขี่รถหนีไปเลยครับ เพื่อนบ้านที่อยู่แถวๆนั้นครับเนี่ยนะฮะป้าพยาวอเนกรัตน์ครับเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานช่วงประมาณ5 โมงเย็นเนี่ย ป้าพยาวบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายคนทุบกำแพงดังประมาณ 3-4 ครั้งประมาณเหมือนตุ๊บตุ๊บตุ๊บตอนนั้นไม่รู้ว่าเสียงอะไรฮะ
ค่ะ
ก็เลยเดินออกมาดูเห็นตัวนายชาตรีเนี่ยทำร้ายร่างกายยายตัวเองอยู่ครับทั้งเตะทั้งตบฮะแล้วก็จับหัวยายโขกพื้นน่ะไอเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยมันน่าจะเป็นเสียงเหมือนว่า
อืม
เสียงที่จับหัวยายโขกพื้นก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย ยายเนี่ยนอนเจ็บนะฮะไม่ส่งเสียงร้องอะไรทั้งสิ้นแถมตัวนายชาตรีเนี่ยยังด่ายายตัวเองนะฮะบอกว่ามึงไปตายซะ
อืม
นะฮะนี่คือหลานพูดกับยายตัวเองเลยนะครับคือตอนนั้นนะครับ คือป้าพยาวเนี่ยก็ถามตัวนายชาตรีฮะบอกว่าเฮ้ย เองไปทำร้ายยายเองทำไมอ่ะนะก่อนจะตะโกนเรียกคนช่วยครับทำให้นายชาตรีเนี่ยตกใจรีบขี่รถหนีไปเลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงป้าพยาวเพื่อนบ้านนิดนึงฮะ
ลอกโคกโบกแล้วแกไม่ได้ร้องแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
เดี๋ยวมันก็ตบเดี๋ยวมันก็เตะ
อืม
ประจำเดี๋ยวเจ้าป้าไปช่วย
อืมคนที่ทำนี่คือหลานเขา
หลานเขา
อืมทำยังไงบ้าง
เตะตี
โอ้
ตูมมันก็เตะมันก็ด่ามึงไปตายซะนะ
หลานด่ายายคุณยายอ่ะด่า
แล้วป้าก็ต้องได้ยินออกมาบอกไม่มันดังเกินว่าใครทำอะไรกันวะต่อให้มึงทำขนาดนั้นเนี่ย
อืม อืม
ดิชิมก็ไม่ได้อื้อแล้ว
อืม
มันไม่ร้องแล้วอ่ะ
เนี่ยคือเหมือนว่ายายเนี่ยถูกทำร้ายจนแบบพูดอะไรไม่ออกแล้วนะ
ก็คงจะเจ็บหนักแล้วอะ
นะทั้งโดนทั้งเตะทั้งตบเอาหัวโขกพื้นด้วยนะนี่เป็นเพื่อนบ้านอีกคนนะฮะให้ข้อมูลบอกว่าตัวนายชาตรีเนี่ยนะอยู่กับยายลำพังแค่2
ค่ะ
คนเท่านั้นเองแล้วที่ผ่านมาพอนายชาตรีดื่มเหล้าเมาแล้วชอบหาเรื่องและก็ทำร้ายร่างกายยายเป็นประจำเลยฮะจนชาวบ้านเห็นแถวๆนั้นเนี่ยก็บอกว่า เอื้อมแล้วจริงๆอ่ะมันเอื้อมกับไอ้หลานทรพีคนนี้ฮะอยากให้ตำรวจเนี่ยรีบจับตัวให้ได้แล้วก็เอาเข้าคุกให้เข็ดหลาบกันไปเลยนะ
อืม อืม
คือไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำร้ายยายคือวันดีคืนดีอาจจะฆ่ายายก็ได้เหมือนกันนะชาวบ้านบอกแบบนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องที่มันเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวถ้าหากว่าเราเห็นแบบนี้เราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ใช่ครับในมุมของคดีความครับตำรวจก็อยู่ระหว่างการล่าตัวนายชาตรีผู้ก่อเหตุนะครับมาทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับว่าเสพยาด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่เรื่องนี้มันน่าเห็นใจที่สุดก็คือ
อืม
คนเป็นยายนะ
ค่ะ
อายุก็มากแล้วฮะช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้คนที่มาทำร้ายยายเนี่ยมันไม่ใช่ใครที่ไหนมันหลานชายแท้ๆแล้วชาวบ้านเขาบอกแบบนี้บอกว่า
ค่ะ
คือยายฉิมเนี่ยรักหลานชายคนนี้มากๆเลยทีเดียวนะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะแต่หลานเนี่ยทำกับยายได้ขนาดนี้เลยจริงๆนะ
อืม ค่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยคนที่เคยดีดีอะค่ะมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดกันมาด้วยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ถ้าหากว่าไปเจอว่าครอบครัวไหนก็ตามที่เป็นเพื่อนบ้านหรือว่าเราไปพบเห็นน่ะมันมีการกระทำความรุนแรงอะกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าคนแก่แจ้งไปได้ที่1300 ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของพม.นะคะเขาจะเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง